สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่แพรวาพามั่วสิพามากินส้ม ส้มหมากม่วง อันนี้แจ่วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หมากม่วงกอสอพี่น้อง หน่วยพอดีกินเนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาผ่ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ หมากม่วงกอสอ กินกับแจ่ว แซ่บเนาะ ปลาแดกปลาซิว ตวงตวง แซ่บ ไม่ได้กิน ต้องปาดแช่น้ำซะก่อนเนาะ ยางมัน มันคิว แล้ว ได้กินซื่อๆ ก็แซ่บแล้วเนาะ หมากม่วงกอสอ ครับ ปลาแดกกะตวงตวง ม่วงกอสอ เบิด